สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามารุ่นป่าอยู่ที่มา Sukhothai พี่น้องลดลงไปอีกแล้วครับน้ำ โอ้ยห่อนจะเศร้าเลยครับเนี่ย แดดฝนหูเนี่ย เป็นยังไงป่าน้ำไม่น้อย
บาทแรก เงียบช่วยเลย
โดดบ่โดดโอ้พุ่นบวนอยู่พุ่น ในย่อมีว่าไปละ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 
โดดแล้ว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  โอ้ย โอ้ยเฮียเบิด <laughs> ต่ำแต้มต่ำแต้มอยู่
เป็นคล้ายๆรุ่นหัวเสียพี่น้องรุ่นนี้ อ่ะดีก็บ่ติดครับ ตึกตึกบ่ย่อตึกตึกบ่ตึกตึกตึกพี่น้องจักโตจักโต
สอง เอ้าเฮียไปโตหนึ่ง
บ่ผ่านเกณฑ์แต่มันน้อย แดดแดดพี่น้องเอ้ย โดดบ่โดด โดดบ่เนี่ย
ดึง
นี
ดึง
่
<laughs> จากตัวนี้จากตัวนี้
ตัวนี้พี่น้องเอ้ย
เอาดีๆ
โอ้แต่เพี้ยน
รู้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  ตรงนั้นรู้ด้วยนะนะ โอ้ยคือตักป่าจากสัน
เบิดแห้งพี่น้องเอ้ย ไง
ตักป่าคือตักมาเป็นเลย
แต่เพี้ยนพี่น้อง เดี๋ยวป้าแป้นมืออื่นส่งให้เด้อครับเด้อ ป้าแป้นจากสระแก้วครับ
ป้าแตน
ขอบคุณครับอุดหนุนตลอดครับย่อ มันขึ้นเป็นโยเรปลาตะเพียนมาสองร้อยโลว่าซั่นครับพี่น้องโอ้ยเป็นตะมวนเนาะ ตะเพียนสองรุ่นสองตัวโลครับเดี๋ยวมื้อเดินทางครับป้าแป้น มื้อนั้นกันนายบ้านบ่เกินวันเสาร์ครับของฮอดครับผม ครับอุดหนุนตลอดเลยครับขอบคุณหลายๆครับ บนในย่อสิได้บ่พี่น้อง บนในย่อมีบ่ดึกแล้วไปแล้วไปแล้ว
เนื้อโดดไปแล้ว เหลือบ่
เหลือ
อ่านน่ะ
สองตัว โอ้ยแสบตา ตกตรงหนาพอดี แดดดีเนาะ
อุ้ย
โอ้ย
เกือบ
โอ้ยเกือบพี่น้องเอ้ย มาเลยเพี้ยนเด้อ ใจก็อยากได้ปลาสอยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเฮ็ดปลาแห้งนะครับ แดดดีๆแบบนี้ เพียนตะเพียน ป่าหยังรอบนี้มีบ่
ดึงแล้ว
ดึงแล้วตะเพียนนี่บ่รอบนี้
นี่
ตัวเดียวโอ
โอ้ยสาม
้ สาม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 พี่น้อง ยกจะได้เจอกับพวกรุ่นพี่น้อง สิพอปลายังเนี่ยสนอง สิปลาหน่อยปลาใหญ่ฮะ
ยุบยุบยุบ
ติ๊ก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 ไปยังพี่น้อง มีแปรบ่
โอ้
โอ้โห
โหปลาตะเพียน
ตะเพียนฮะ
เกล็ดถลอกปอกเปลือกเนี่ย
อืม
อ้าวมาแล้ว โอ้ยลวง ลวงเป็นหนึ่งตัว
กุ้มปะกุ้ม
ดึงแล้ว นั่นน่ะ เอา
ไป ตึกแล้ว
นิดเดียว
ตัวเดียว หายากครับพี่น้องมันนี่ปลา
มามาแล้วหนึ่ง
โอ้โห ตัวเดียวนี่แหละ
สอง <laughs>
ตึกอยู่นะ มันบุโดด
ติดมันเลยดูไปได้
อืม
ติดกระโดงหลัง
นิด
เอามีด้วย
คุ้มหน่อย โอ้ย
เอ้า
อ๋อ โอ้หอย หอยเถิดหอยยังไงนี่
ไม่กล้าบ่ะ
หอยหอยกาบวะ
มันคือลอยน้ำอ่ะ
เน่าหรือมั้ง คือมาบ่ได้พี่น้องข้างหลังหลังเขา แดดอีกแล้ว
หนึ่ง <laughs>
โดดสูงคือกันพี่น้องปักกุ้ม
อุ้ย
โดดแล้วโดดแล้ว
นู่นน่ะ
โอ้ สูงคัก ตะเพียนตะเพียนตะเพียน โอ้ปวดกลางย่อเลยพี่น้องเอ้ย เขาบ่เขาท่านบ่ท่าน
เห็นบ่ ตึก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 
ตึกแล้วตึกแล้วตึก มากับคือมีว่าป่า ตึก
ปลาอะไรอ่ะปลาอะไรบ้วนอยู่ดูอ๋อเฮ้ย โอ้ยโดดทะลุไปอีก
ลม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  เขาบ่ เขาย่อบ่ เขาบ่เขาพี่น้อง เขาบ่เขาตึก
โอ้ยเกือบ
ตึก ตึก ตึก
โอ้ยห้าตัวเลย
อาศัยเบิ่งเม็ดเอาพี่น้องตอนนี้ กลางคลองมันจะขึ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดพี่น้องกวัดดวงเอาละครับบางทีก็แตกบางทีก็บ่ได้ จริงใช่ไหมล่ะ บ่มีได้รอบนี้โอ้
อ้าวไม่มี
นึกว่าสิวางเปล่า เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มพี่น้องเอ้ย มีดปลาบ่หรือตัวให้ยก
นี่เม็ดปลาสิ
นี
นั่นเห็นไห่ม กระดกกระดกกระดก <laughs> วาง กลัวมันตีเจ้าของเหรอใช่
ตึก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 
โอ้หนึ่ง
ตึกตึกตึกพี่น้องปลายังปลายัง
หนึ่ง <laughs> คิดว่ามีตัวเดียวเนี่ย
เห็นโดดนี่
เออเห็นโดด
ตึกอะตึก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 
นี่ตัวหนึ่ง
นะคืออีกแล้วบ้านเนี่ย
อืม เดี๋ยวออกเดี๋ยวขึ้นอยู่นี่แหละ
ขึ้นก็ดีกันพี่น้องบ่ฮอด
ฟ้าบ่แห้ง
หนึ่งตัว
สองตัวหัวเสียมาเชียวสาม
สองตัว
ไอ้แปบมาแล้ว
เสียบก็มาพี่น้อง เบิ่งส่งฝนก็สิมาบาดนี้
ยังทำอะไรมาดิ เออลมแรงแท้ เบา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 ลูกเบาเบา อุ้ย ไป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 
มีบ่มี มีบ่มี
ตึง
โอ้เดียว
ให้พาเพื่อนพาฝูงมาเลย
ตัวเดียวอีดีพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอา
อืมอื ม
เอาตัว
เบิดแห้งสีว่าพี่น้องเลย
เด็ด
ฮ้อนครับ หายใจใช่บ่ทั่วท้องแล้วครับตอนนี้ โดดบ่โดด ตึกแล้ว
เอาหนึ่ง
ตึกแล้ว
จ้า
สามตัวครับ หัวแข็ง สูไปพี่น้อง ฮ้อนกระสูครับ
อืมคำตาก
พอได้ปิ้งอยู่พี่น้องสองโลครับ ปลาตะเพียนปลาปากครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม